ห่อเลยปะเนี่ย หัวน่ะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คนทุกหม่องทุกบอนครับ มื้อนี้ลุงอ้วนจากลูกอีสานพากินพาเที่ยวพาพี่พาน้องมา มาสมแขวพี่น้อง ตำมะขามใส่ปูน้อย เนี่ย เป้ยไปเลย มามา พี่น้อง อย่ามะขาม ตำใส่ปูน้อยแล้วมีผักเคียงครับ มีหัวหอมแดงมีผักแพรว มีชะพูแล้วก็มีหัวตะไคร้ครับตะไคร้เอาไว้ดับเปรี้ยวครับ มื้อนี้มาสมแขวกับบรรยากาศดีๆครับพี่น้องหลังเขาคือเขาพี่น้องเนี่ย ภูเขา ตรงหน้าลุงอ้วนครับ กับบรรยากาศมีแดด มีไฟส่องหนาเล็กน้อยครับ <laughs> แดดส่องหนาเอาพี่น้องมา สมแขวน้ำกัน ตำมะขามน้อยใส่ปูน้อยเบ้าวิ ช่วงหนานะ ปูหน้าครับ ปูหน้าสดๆ อืม โอ้ สมแขวเลยพี่น้อง มา มาสมน้ำกันต่อพี่น้องอู้ คักคัก กูน่ะ พี่น้องมาดู กูน่ะ ตามใส่ปูเป็นโตเลย ว้าย อืม อืม เฮ้ย พี่น้องห่อได้เลย ใบชะพู ตำขามหน่อยใส่ปูหน่อย อืม ปูน้อยครับ อืม สุดยอดพี่น้อง โอ้พี่น้อง จวดจาดจวดจาด สมแก้ว ปูหน่อยครับ อืม ผักแพรวพี่น้อง เราต้องพูดมากนะครับ เอา
เอายัดแรงยัด มันออกไปหน้า
ไปฮะ
ไปหน้า
เอา
ต่อนะ ไปตัดเอานะ
ครอบครัวกัน พี่น้องมา ปูหน้าเนาะ อืม ห่อใบชะพู น้องเอ้ย บรรยากาศ สุดยอด สบายปาก แต่ว่า ท้องบ่รู้ครับตาแซ่บครับ บรรยากาศมันดีมา
ว้าว
เรื่องต่อ ขามหน้า ขามหน้าครับ
Wow.
เด็ดใหม่ๆเลย แบ่งมาต่ำ ถ้ากินไม่ได้หลายครับ เอาแค่เอาพ่อยิ้มเนาะครับเนาะเพราะว่ามัน เดี๋ยวทองมันสิบไหวครับ อืม แต่ว่ามันก็แซ่บทุกคำเลย <laughs> ตัดเปรี้ยวพี่น้อง ไปชะพู หอมแดง ปูน้อยรีบๆเอาไปล่างเรียบร้อยแล้วครับ เอาว่ามันถิ่มปากเอา อืม ปูน้อย อืม ห่อพี่น้อง เมียงมะขามน้อย ใส่ปู อืม งานเป็นโตแล้ว เอากามดอกนะครับกามมัน แข็งเล็กน้อย ถิ่มแก้ว อืม ห่อเลยไปเนี่ย หัวละ อืม เดี๋ยวเราคนมาพี่น้อง ท่านทองบุรีอ่ะ ไม่อยากแนะนำเลยครับ อู้พี่น้อง ตำมะขามน้อยกับอีปู กับบรรยากาศดีๆครับยังไม่แรงครับ เสียวฟันเจ็ดฟัน ควบควบ โอ้พี่น้อง สุดยอดครับ ตำมะขามน้อยใส่ปูน้อยครับ เนี่ยมันแรง บรรยากาศ บ้านๆครับ ใต้ตีนเขากลางทุ่งนาครับ จังไหนกะ สุดท้ายท้ายสุดนะพี่น้องเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เมตตาให้เกียรติติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเนาะครับเนาะ จนว่า ยุดสมแขวน้ำกัน <laughs> จังใดก็ ก่อนจากก็อยากจะบอกว่า ดูแลเจ้าของดูแลคนรอบข้างดูแลสังคมซอยกันนะครับพี่น้องช่วงนี้โควิดมันหลายคักครับ ฮักกันแพงกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ลุงอ้วนเด้อครับเพจลูกอีสานพากินพาเที่ยวครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะสมแขวบ่ไหว เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ ปูนปูน